สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำอีกแบบหนึ่งให้ดูนะคะ ถ้างั้นเราก็มาดูกันเลยนะคะว่าทำยังไง Hi, heute möchte ich gern euch zeigen Serviertten falten. Los geht's! เป็นอย่างนี้นะคะ คลี่ออกมาให้ได้เป็นแผ่นอย่างนี้ เสร็จแล้วก็พับให้ได้สามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ พับสลับไปสลับมานะคะ พับไปให้สุดถึงปลายเลยนะคะ ถึงปลายตรงนี้เลยนะคะ ไปให้สุดเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ <coughs> แล้วก็รีดตรงกลางนี้นะคะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ จับเก็บไว้ จับตรงกลางไว้อย่างนี้นะคะ ก็ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ขึ้นมา ให้ตรงกลางนี้สมานกันนะคะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็มาวางใส่จานอย่างนี้นะคะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็เอาไว้จัดตกแต่งโต๊ะอาหารของเรานะคะ ให้ดูสวยงามและมีสีสันขึ้นค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ